ค่ะ
สวัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณลุง
เออ ให้โชคให้มานทุกคนว่า
ค่ะ เป็นจั่งใดคุณลุงฝันแล้วบ่ค่ะ
พันมายาวบ่ได้ดอกพัน
ฝันว่าจั่งใดคุณลุงเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เออ <coughs> พันอะไรอุ้มไก่ยังวะอุ้มไก่สองตัวว่ะ
ค่ะ
อุ้มข้างนี้ตัวหนึ่งข้างนี้ตัวหนึ่ง
หุบทั้งสองข้างเลย
อืมแล้วอยู่ตรงข้างคนอยู่กลาง
อืม ค่ะ
มาเลยจะเอาไก่เลือผักน้ำมูลของหน้าอุ้มไป
ค่ะ
อุ้มไปเอาที่ปล่อยให้ไปปล่อยไปหาเสียงเขามันก็บ่ไปไกลก็กลับมาหาเจ้าของคือเก่าเอาไปปล่อยไก่เสียงก็บ่อยู่กลับมาคือเก่าไก่นั่นแหละ
ว่าสิไปฝากหมู่เลี้ยงค่ะ
เออพาหมูไว้มันอยู่ในบ้านบ่ได้อยู่บ้านอยู่ตรงหน้าแต่ว่า
ค่ะ
ไปปล่อยกับบินกลับมาคือเก่า
บินกลับมาเฮือนคือเก่า
กลับมาหาคนนั่นคนยืนข้างล่างไปปล่อยในเสียงมันก็บินมาหาข่อยคือเก่าข่อยจะเอาไปปล่อยอีกบินมาคือเก่ามาหาแต่ข่อยไก่นี่ก็ได้ไก่สองตัวไก่ผูหนึ่งไก่ผูขาวหนึ่งไก่ผูไก่แม่ตัวหนึ่งนะ
ผู้แม่เนาะ
เออผมแม่อุ้มเรื่องขางนั่นเนี่ยเนี่ยทั้งสองขาง
ค่ะ
กับปันทำก็เล่นยางไปกับกับแมวมาก็เป็นคนแตะมันกลกันไปนะ
ค่ะ
เอาไก่ไปผามันก็พาไปแมวก็ได้มามันก็ไปน้ำเป็นปุ่มไปเลยแมวก็ได้ <laughs> ไปมือโตมันละไปรถซุ่มมัน
แมวม่วนเลี้ยงไว้นี่ไปนำเบิด
เออสู้นี่ก็ไปน้ำประจำ
อืม ค่ะ
ผมพันน่ะก็เลยไม่ปล่อย มาจะบกัดมันบ่นะแต่ของเทียงคนผู้เดียวนั่งอยู่โคอยู่ผู้เดียวเทียงโมโหคนดอกก็ไปดอกเทียงโมโหคนแล้วเอาไปขายเนี่ยว่าเดี๋ยวไก่ไปขาย
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
คนตำกลางนี่ละทำหาที่กูปี
แต่
รุ่นรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
บ่เขาจะเป็น
เป็นน้องอยู่
ดอกเป็นพีอยู่ดอกคือแต่ว่ามันโมโหเขานะนะพีเนาะ
อือ ค่ะ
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 โอ้ผี
มันเทียงหน้าเนาะเนี่ย
ฝันเห็นผี เอาสิเอาไก่ไปฝากผีเนาะโอ้
มันทรงหน้าพุ่น แล้วไก่ผ่าเขาไก่มันบ่อยากอยู่บัด
เอาไปฝากเพิ่นเบิ่งให้ชั่วคราว
เป็นหยังคือได้ไปฝากเพิ่นคุณลุง
ว่าไว้บ้านมันก็ไว้บ่อยากเอาไว้บ้านมันเลยฝากเขาอยู่ตรงหน้าพุ่นได้เรื่อง
ฝากเขาเลี้ยง
เขาเลี้ยง
บ่ได้เอาไปให้
บ่เขาไปฝากเขาไว้แน่ฝากไก่แน่ไก่มันบ่อยากอยู่บัดมันมาหาเจ้าของคือเก่าบินมากลับไปกลับมา
เหมือนเพิ่นบ่อยากอยู่เนาะ
ไก่มันอยากอยู่มันอยากอืม
ค่ะ
อยากกลับมาหาคุณลุงคือเก่า
ไปปุ๊บ ไปตรงน้ำก็บินมาหาของคือเก่าแต่เจ้าว่าคือเก่าอุ้มคือเก่าไก่มันก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
พันไปแน่นี่เนี่ยคอมัน
ทั้งสองโตเลยบ่คุณลุง
มันสองตัวไก่ขาวกับหมาคือเก่าไก่แม่ก็มาคือเก่าไม่อยากไปอยู่ของเขานะก็มาอุ้มไปคือเก่า
ค่ะ
บาดนี้ถ้าแม่นลุงตีตัวเลขนี่ลุงสิตีตัวใดคะ
เอาไปตีเก่าหาเก่าทำตัว
เก้าห้าเก้า
โอ้
ค่อยก็หาหมดล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายมันก็หาเนาะไก่ทั้งสองขามันตัวนี้ไก่นี่ก็ไก่
อืม
เก่าหาเก่าเนาะ
เก้าห้าเก้า
เออ
ก็บ่แน่เนาะ
ก็
ค่ะ
แต่ว่าผู้ชายน้ำตกแต่ว่า
แน่เลยล่ะ น้ำหาหกนี่ผู้ชายน้ำหาน้ำหกนี่นะ
ลุง ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ลงนะไม่แต่ก็ขึ้นขึ้นหกไปกันนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านี้
ค่ะเก้าห้าเก้า
ปัน
เก้าหกเก้าเนาะ
เออเท่านั้น
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลุงแป๋งว่าผู้ชายนี่นำห้านำหกเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าขึ้น
เออเพราะว่าตั้งแต่
ค่ะ ขึ้นไปหน้าจั่งซี้เนาะ
แต่ว่าข่อยนี่มันกันฟันนั่นมันก็
ค่ะ
คือเคยกันเป็นผู้ชายเป็นหกเป็นหายนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ลงบ่มี
ค่ะลงบ่มีเนาะ
มี มีมีแต่ขึ้นเขาบ่ขึ้นก็อยู่เลยนะ
มีแต่ขึ้น
ค่ะ
อืมค่ะ
มันบ่ขึ้นก็อยู่โตไปเลยนะออกโตไปเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟันบ่ยาวแล้วก็ฟันเท่านี้เลยนะกำลังฟันเมื่อคืนนี่เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมมาว่าฟันเนื้อฟันคืนนี่
บัดนี้ผีเพิ่นได้เอานำบ่คุณลุงไก่ได้จับได้บายนำลุงบ่
บ่บายไก่มันหายบายมันมาอยู่นำเลย
โอ้ นั่งเบิ่งซื่อๆเพิ่นก็นั่งเฝ้า
ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็นั่งอยู่โคที่เสียงมันที่ข้าวจนโพนที่คนปลาโต
เถียงเพิ่นซื่อๆ เพิ่นได้เว้าหยังกับลุ้งบ่
โอ
บ่เว้า
ไปฮอดลุงก็ว่าฝากไก่แหน่เด้อจั่งซี้
ปลาไก่เด้อเพิ่นออกคนเดียว มาสิบ่กัดบ่ไปแล้วเลย
อ๋อ อยู่หั้นมีหมาบ่คุณลุง
บ่มี
บ่มี
มีแต่มาไปกับเฮากับแม่เฮาไปนำเฮานั่นแหละ
ในใจลุงนั่นสิเอาไปฝากมื้อหนึงจังสิบ่ค่ะ
ไปฝากให้เขา
หรือว่าสิฝากเถิงกว่าหั่น
ไปว่าหันต้นเติมแล้วคือว่าสิฝากมันหาบ่อยู่
ความในใจเนาะ
เออมันหามามันกลับมาหาของเก่า
ว่าสิฝากล้นเติม ค่ะ
มาคือเก่ากลับมาคือเก่าไก่
แต่ว่าผี
ตกน้ำ
ผีตัวนั้นบ่ใส่เสื้อ
บ่นั่งอยู่โคเขาอยู่โคนั่งนั่งหัวกระไดนี่นั่งเตียงเตียงในโพดเตียงแท้แล้วโอ้โห
แต่ว่าเฒ่าเฒ่าหัวงอกเพิ่นบ่
บ่หัวงอกแต่ว่าคนในกลางๆคนเนี่ยคือว่า
สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะ
อาที่หกสิบนี่แหละแต่ว่าคนมันหัวงอก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่คุ้นหน้าคุ้นตา
คนคน บ่ฮู้ตัวขาวอ้วนนะ
อยู่ทุ่งนาบ่คุณลุง
ตรงหน้าที่ตรงหน้าใส่แล้วโอ้โห
ทุ่งนานั่นก็มีโพนนำ
นี่โพนหอม
โอ้
มันก็หกแล้วคนหกแน่บัดนี้
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าเป็นผีนี่เป็นลักษณะแบบคนผิวขาวบ่
คนผิวขาว
โอ้
อ้วนคน
คนขาวคนอ้วน
กำลังเห็น เออกำลังเห็นนี่
ก็ เพิ่นก็คือคนเฮานี่บ่บ่เป็นตาย้านบ่
บ่เป็นตาย้านนี่นั่งอยู่โอ้โหพี่เว้ามันก็นั่งตะเหลือมองอย่างนี้อย่ามากัดเว้าบอกคนเดียวกันมากัดดอกว่า
ค่ะ
เอาเพิ่นสิเพิ่นสิว่าให้ฝากอยู่เพิ่นก็บ่ว่า
บ่
สิว่าเอาเมือซะก็บ่ว่า
เออจะได้จะเอาไว้ตัวเอาไว้มันก็ปุ้งเลยตัวบินกลับมา
คือโตคุณลุงเองนี่เฮ็ดจั่งใดก็สิเอาไว้หั้นล่ะสิ
ค่ะ
เอาไว้แต่ว่าแต่ว่าไก่บ่อยู่
ฝากไว้หั้นล่ะ แต่ว่าไก่บ่อยู่ไก่กลับ
บินมามามันเจ้ามันก็
แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่า
กู
เป็นผีบ่ลุงลุงเนาะ
ฮะ
เพิ่นเป็นผีบ่
เขาหมดผีก็โมโหเขา
อืม
เขานั่งอยู่บนหันหน้ามาอยู่แต่ว่าโมโหเขา
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะลุงเนาะอาจสิเป็นตัวกลับก็ได้
อืม
เอาไปแล้ว เอากลับมา
เขาก็มันก็หาเก่าเก่าหาถึงก็
ค่ะหรือว่านั่นก็เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เก่าก็หกตัวเดียวกัน
เนาะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ต้องเลยบ่เก่าเก่าเลยบ่
ก็บ่แน่เด้คุณลุง
อืม
<laughs> เนาะ
ค่ะ
ก็ให้เพิ่นไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะคุณลุงเนาะ
เออก็ก็มันต้องก็ต้องไปเก่าเก่าไปหมดแล้วตามตัวมัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้
เก้าเก้าหรืออาจสิเป็น
ตอนนี้นะมี
หกห้าก็ได้จั่งซี้เนาะ
หกหาไว้แล้วหก
ก็บ่แน่ล่ะเพราะว่า
หกหา มา มามากเนี่ย
กลับเนาะจักสิกลับแนวใด
ก็ก็เก่าหาหาเก่าอย่างตัว
ค่ะ หรืออาจสิเป็นเก้าเก้าก็ได้เนาะคุณลุงเนาะ
อืม รัดเก่าเก่าไว้ก่อน
ก็
ค่ะ
ตอนนี้นะเลขมักตอนนี้ต้องตัวนี่ต้องลุงที
ค่ะ
คือมักแรงคือเก้าเก้ากับห้าเก้านี่ล่ะ
ตัวมันแห้งก็หาเก่าแล้ว
ค่ะ
อืม
ผู้ชายมันก็หาไก่มันก็เก่า
ค่ะ
เก่าหาเก่าเนาะ
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะไก่สองตัวเดะ
นี่ก็เก่า ตัวนี้ก็เก่าคนก็อยู่กลางผู้ชายก็หา
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
อยู่ชายสี่ชายหา
ค่ะ หรือว่าสิเก่าเก่าลุงมักคือกันแม่นบ่
ค่ะ
ก็เก่ารัดลอยนั่นแล้วก็เก่า
ค่ะรักเก่าเก่าไว้นำ
แต่ว่าเก่าหานี่มานี่มานี่แหละเก่าหา
เก้าห้านี่มาแท้
มาแต่ละ
โอ้มัน
แต่มันมันจะหามกันนี่ก็เป็นแน่นอน
เว้าง่ายๆคือลุงแปงนี่มั่นใจห้าเก้าเนาะ
หาเก่า
ค่ะ
ตัวอื่นมันมักเรามักเท่านี้
ค่ะก็ฝันส่ำนี้เลยเนาะคุณลุงเนาะ
พันทำนี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงแปงค่ะที่
มันกำลังเริ่มพันนะ
ค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันเนาะ
คันมันอยู่นั่น คันมันอยู่นั่นปื้มนั่นก็จะหูเนาะต่อไปก็จะหูคัน
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันอยู่
ขอบคุณค่ะ
เออเออตรงตรงเออตรงตรง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะเนาะเก้าห้าเก้า เก้าหกเก้าค่ะกันไว้ก็คือเก้าเก้าเน้นห้าเก้าเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของลุงแปงนี่ที่เพิ่นฝันว่าได้ไปเอาไก่ค่ะท่านผู้ชมได้อุ้มไก่สองตัวหนีบไว้ข้างละตัวเลยเนาะค่ะเนาะหนีบใส่แขนไว้ข้างละโตวค่ะแล้วก็ตีเป็นตัวเลขเก้าห้าเก้าค่ะเอาไปฝากไว้กับผีว่าซั่นก็เลยตีตัวเลขเป็นเก้าห้าเก้า เก้าหกเก้ากันไว้เก้าเก้าแล้วก็เน้นห้าเก้าเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ